ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะครับผม มื้อนี้พ่อใจดีได้มา ตามต่อหวยช่างคมเนาะครับเนาะงวดที่แล้ว หลุดพี่น้องงวดที่แล้วหลุด งวดนี้มาแก้โตกันไหมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆของบ้านช่างคมเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆบ้านช่างคมเนาะครับเนาะ ฝากเป็นสิมีแนวทางฝากพี่ตอดน้องบ่ครับผม นะครับเดี๋ยว ผมสิพาเข้าไป ติดตามแนวทางของช่างคมเนาะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นว่าไฟล่างตาพี่น้อง ไฟล่างตาของช่างคมเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วอ่ะมีหนึ่งติดมาเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วครับบ่เป็นหยังพี่น้องก็ถือว่า สุดยอดคือกันครับผม แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง เฮากับบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็มา อ่าถ่ายทำอยู่บ้านช่างคมเนาะครับเนาะนี่แหละครับบ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับผมเดี๋ยวรอคิวเนาะครับเนาะรอคิวเข้าไปหา อ่า แนวทางช่างคมเพิ่นบ่อยู่ก็เลยมา อ่า ก็เลยมาอ่าเพิ่นขึ้นป้ายไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขึ้นป้ายไว้ให้ก็เลยต้องรอคิวกันก่อนเนาะทางช่องก็มาหลายผู้หลายคนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเราก็ต้องรอเพิ่นครับผม ถ่ายทำเทื่อละคนเนาะครับถ่ายเทื่อละคนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศบ้านช่างคมเนาะครับ นะครับผม มาถ่ายทำอยู่บ้านเลยครับเพราะว่า เพิ่นบ่อยู่เนาะครับ ก็ต้องรอครับผมรอคิวครับผม ว่าเพิ่นสิมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องบ่ได้ยินข่าวว่าไฟล่างตาได้พี่น้องไฟเนี่ย พี่น้องหลุดมา สองงวดเลยพี่น้องช่างคม งวดนี้เป็น งวดที่เพิ่นว่ามั่นใจที่สุดตั้งแต่ที่คำนวณเลขมา เนาะครับเนาะ ตั้งแต่คำนวณมาก็เลยเพิ่นเลยขอ สีนะครับผมเอาครับไปเบิ่งพร้อมๆกันครับว่าแนวทางของช่างคมมีอย่างไงครับผมไป นี่ครับผม ของช่างคมสิเป็นลักษณะนี้นะพี่น้องเนาะ ของช่างคมสิเป็นลักษณะนี้เด้ อ่าขั้นเขียนเขียนใส่กระกระลังเนี่ย ก็ว่ามัน คมอยู่เด้แม่นย่ำอยู่ได้ถือฉลกกันอยู่เด้ครับผม ถ้าเขียนอยู่ในกระลังนี่ครับถ้าเขียนอย่างอื่นนี่คือสิยากอยู่เลยพี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี ครับผม นี่ครับแนวทางของช่างคมเนาะครับเนาะ
ครับเขียนใส่กระดาษกรองสีน้ำตาล
งวด อ่างวดวันที่สองพฤษภา
ครับผม ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี สองห้าหกหกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อืมช่างคมเพิ่น มีแนวทางฝากพี่ตอนน้อง นะครับ นะครับ หวยช่างคมนะครับ เพิ่นเขียนไว้วิ่ง บนกับร่างพี่น้อง บนล่างนี่โอ้ วิ่งสองพี่น้องสองกับสามนะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นก็ สวยงามอยู่เด้พี่น้องเลขเพิ่นก็สวยงามน่าดูชมอยู่พี่น้องครับผม น่าดูชมอยู่ครับผมเลขช่างคมน่าดูชมอยู่เนาะครับน้องวันนี้ก็พอเบิ่งครับผมพอฟัง นะครับ เลขเพิ่นจับคู่ให้นะพี่น้อง เลขบนล่างวิ่งสองกับสามได้พี่น้องได้อ เลขช่างคมเพิ่นจับคู่ให้แล้วพี่น้อง จับคู่ให้สองแปดพี่น้อง สองเก้าครับพี่น้อง กับสามแปดพี่น้อง สามเก้าพี่น้อง เลขที่เพิ่นมักเพิ่นหักเพิ่นแพง มีอยู่สองคู่สองชุดเท่านั้นพี่น้องครับผม อ่าเป็นเลขอีหยังพี่น้อง เลขที่เพิ่นมักเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ให้นะพี่น้อง สองเก้าพี่น้อง สามเก้าพี่น้อง สองแปด กับสามแปด ก็เป็นเลขตัวกันนะพี่น้องครับผม เนาะ งวดที่แล้วกระลุดพี่น้องสองงวดแล้วพี่น้องหลุดหวยช่างคมหลุดสองงวดแล้วพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบ่ไฟล่างตาพี่น้อง สิเอาให้ คักๆเลยว่าซั่นเอาให้มันแน่ๆเน้นๆหนักๆชัวร์ๆพี่น้อง เลขตัวกันเพิ่นมีอยู่สองคู่พี่น้องเลขตัวกันเพิ่นได้อครับนะมีอยู่สองคู่เด้พี่น้อง เลขตัวกันเพิ่น สองเจ็ด สามเจ็ดพี่น้องตัวกัน ถ้าพลาดจากอ่า อ่าถ้าพลาดจากสองแปด สองเก้าพี่น้อง สามแปดกับสามเก้าพลาดมาอาจสิมาเป็นตัวกันไว้ก็ได้พี่น้องสองเจ็ดกับสามเจ็ดนะพี่น้องเนาะมันกะบ่แน่นอนพี่น้องเนาะแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง นี่แหละครับคือแนวทางของสังคมเนาะครับเนาะ แนวทางของเรา อ่าแนวทางของเรามันคือ เป็นมาแบบนี้พี่น้อง งวดนี้คือสิบ่ทำให้ เอฟ ซี กับพี่น้องผิดหวังครับผม เพราะว่าเลขออกปุ๊บเพิ่นสิคำนวณปั๊บสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรใดก็แล้วแต่พี่น้องเขาเล่าสิมาประกบกันครับผมแล้วก็สิมาเบิ่งแนวทางแต่ละแนวทางนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเป็นแนวทางของเรามั่นใจได้เชื่อใจได้ครับผม จังคำนวณออกมาจับคู่ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิงได้แย่งได้ไปรุ่นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้อง นี่แหละครับ ของช่างคมเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เอาพี่น้องครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใจดีนะครับพ่อจะมีกำลังแรงใจเนาะครับเนาะออกไปหาแนวทางฝากพี่ตอนน้องครับผม นะครับ นี่นะครับแนวทางของสังคมเนาะครับเนาะนี่แหละครับสถานที่ของ อ่าบ้านของสังคมครับผมที่เพิ่น อ่ามาเฮ็ดมาสร้าง เรียกว่าเป็น อ่า บรรยากาศ อยู่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับผม จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อจังใดก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ให้พ่อใจดีพ่อจะมี กำลังแรงใจ หาแนวทางฝากพี่ตอนน้องครับผม นะครับพี่น้องอย่าลืม นะพี่น้องนะพี่น้องเอาแคปหน้าจอครับผม นะพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอางวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกพี่น้อง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ให้ถูกหวยด้วยเบอร์ไป พร้อมๆกันเนาะครับเนาะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด็ดขาดพี่น้องจังใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีนี่เด้อครับเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้อง นะครับ ให้ขอให้โชคให้หมาน นำกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็เอา งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยด้วยเบอร์ไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีได้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม